สวัสดีเจ้า ปี้นายไปตัดกล้วยมา แต่ว่าลืม ลืมถ่ายคลิปที่ตัดกล้วยมาฮื้อเนาะ ตอนนี้ปี้นายจะมาเชาะกล้วยฮื้อ ฮื้อดูเนาะ กล้วยหอมนะเจ้า อันนี้จากสวนบ้านสวนไร่ละหกเลย ออกมานี่ ได้มาหนึ่งหวีละ เชาะง่ายหน่อย เนี่ย มีดเป็นแบบเนี้ย เชาะง่าย แต่กล้วยหอมมันบ่มีหวีนักนะ ประมาณสี่ห้าหวี หวีนึงก็อู้จัดงามนะ เนี่ยงามก่อ เครือนี่มีอยู่สี่หวี เครือนี่มีอยู่สี่หวี อันนี้พี่นายปลูกเองนะเจ้า อันนี้พี่นายน้อยปลูกเอง อันนี้ชีวิตพี่นายน้อย พี่นายน้อยชอบปลูกต้นไม้ เนี่ย สรุปแล้วได้สี่หวี ได้สี่หวี หวีนี่หวีเก้า หวีสวยงาม นี่หวีปลาย หวีปลายจะมีลูกเยอะ แต่ลูกมันจะน้อยหน่อย เนาะ บ๊ายบาย